ปรากฏว่าต่อมาก็มีคนร้ายเข้ามาขโมยของในวัง แล้วก็กวาดเอาพระเล็กพระน้อยซึ่งอยู่ในในหอพระนั้น โดยไม่ได้เอาพระองค์นี้ไปเลย
แร่ทองคำโลหะชั้นสูงที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งและพลังอำนาจ ด้วยคุณสมบัติเฉพาะตัวที่โดดเด่น เนื้อผิวที่สุกสกาวแวววาว เปล่งประกายยามต้องแสง ผุดพองเหนือกาลเวลา ทั้งยังสามารถนำมาหลอมขึ้นรูปใหม่ได้ไม่รู้จบ เป็นโลหะธาตุที่ไม่เกิดสนิม นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในทุกอารยธรรมบนโลกใบนี้ ได้มีการแปรรูปทองคำเป็นสิ่งล้ำค่าต่างๆมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือองค์พระพุทธรูป เมื่อสิ่งสูงค่าทางจิตใจผสานเป็นหนึ่งเดียวกับโลหะล้ำค่า ก่อเกิดความงามที่สร้างความศรัทธาอันแรงกล้าแก่ผู้ที่พบเห็น นับเป็นสมบัติล้ำค่าของแผ่นดินอย่างแท้จริง สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่หนุ่มคงกระพัน official นะครับ ท่านผู้ชมครับ พระพุทธรูปทองคำในประเทศไทยนั้นเรามีมากมายหลากหลายองค์นะครับ และการค้นพบพระพุทธรูปทองคำเหล่านั้นก็มีประวัติความเป็นมาที่มีความคล้ายคลึงกัน นั่นก็คือพระพุทธรูปทองคำเหล่านั้นก็มักจะถูกปูนพอกทับเอาไว้ด้วยสาเหตุหลายประการนะครับ และในวันนี้ อี พี นี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่งพระพุทธรูปทองคำที่ว่ากันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก และมีประวัติความเป็นมาน่าสนใจ เป็นพระพุทธรูปทองคำที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย เพราะมีอายุนับพันปีนะครับ พระพุทธรูปทองคำที่ผมว่านี้ก็คือพระนิรันตรายครับ ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งเป็นปีที่ห้า ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ กำนันอิน ชาวบ้านในพื้นที่แขวงปราจีนบุรี ผู้มีอาชีพหาของป่าและร่อนทอง ได้นอนฝันว่าจับช้างเผือกในป่าลึกได้เป็นอัศจรรย์ เช้าวันรุ่งขึ้น จึงได้ชวนบุตรชายที่ชื่อนายยังไปหาของป่าที่เขตป่าดงศรีมหาโพธิ์ ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างเมืองฉะเชิงเทราและเมืองปราจีนบุรี ระหว่างที่ขุดหาของป่าอยู่นั้น ได้เกิดไปพบกับพระพุทธรูปทองคำองค์หนึ่ง จึงได้นำมามอบให้กับพระเกรียงไกรกระบวนยุทธ ปลัดเมืองฉะเชิงเทราในขณะนั้น ต่อมาพระยาวิเศษฤาชัย กรมการเมืองของฉะเชิงเทรา จึงทำใบบอกให้พระเกรียงไกรกระบวนยุทธ เชิญเข้ามาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในหลวงรัชกาลที่สี่ในปีเดียวกันนั้น
ถ้าตามปกติแล้วเนี่ยการไปขุดเนี่ยก็จะต้องโดนจอบโดนเสียมอะไรอย่างนี้ได้บ้าง แต่ว่าองค์พระเนี่ยเมื่อขุดแล้วเนี่ย มีพุทธลักษณะที่สมบูรณ์ไม่โดนคมของจอบหรือเสียมนั้นเลย เมื่อนำไปให้กับกรมการเมืองฉะเชิงเทราเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ เขาก็ไม่ได้ยักยอกเอาเอาไว้เป็นของตัว รอดพ้นจากอันตรายต่างๆนานา พยันตรายต่างๆไม่สามารถจะมาทำร้ายองค์พระนั้นได้ แล้วก็ สามารถ นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายให้เป็นพระสำคัญของแผ่นดิน น่าจะเป็นพระทองคำที่เก่าที่สุด แม้ว่าในยุคต่อๆมาเนี่ยจะมีพระทองคำที่มีขนาดใหญ่ สร้างขึ้น แต่ว่าก็อายุก็ไม่เท่ากันกับ พระนิรันตรายองค์เดิม ซึ่งเป็นพระสมัยทวารวดี
พระพุทธรูปทองคำองค์นี้เป็นพุทธศิลป์แบบศิลปะทวารวดี ราวพุทธศตวรรษที่ สิบห้า มีขนาดหน้าตักกว้าง สาม นิ้ว สูง สี่ นิ้ว มีน้ำหนักกว่า แปด ตำลึง หรือ สามสิบสอง บาท หรือหนัก สี่ร้อยแปดสิบ กรัม พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ทรงพระราชทานเงินเป็นรางวัลแก่สองพ่อลูกและกรมการเมือง ทรงชื่นชมต่อความกตัญญูในพระพุทธศาสนา ขุดได้พระทองคำแล้วไม่ทำลาย หรือซื้อขายเป็นประโยชน์ส่วนตน จึงทรงโปรดให้อัญเชิญพระพุทธรูปทองคำไปประดิษฐานณหอพระเสถียรธรรมปริตร ภายในพระบรมมหาราชวัง
ปรากฏว่าต่อมาก็มีคนร้ายเข้ามาขโมยของในวังเข้ามาในหอพระนั่นแหละ แล้วก็กวาดเอาพระเล็กพระน้อยซึ่งอยู่ ในในหอพระนั้น โดยไม่ได้เอาพระองค์นี้ไปเลย ซึ่งพระองค์นี้ก็ประดิษฐานอยู่ในในลักษณะที่เปิดเผยไม่ได้ปิดบังอะไร ดังนั้นเนี่ยเมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทราบความแล้วเนี่ยจึงทรงพระดำริว่า พระองค์นี้เนี่ย รอดพ้นอันตรายมาหลายครั้งหลายครามาก ก็เห็นว่าจะต้องเป็นพระพิเศษ ดังนั้นเนี่ยจึงพระราชทานนามพระองค์นี้ว่าพระนิรันตราย
ภายหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าให้เจ้าพนักงานทำการหล่อพระพุทธรูปขึ้นใหม่ เป็นปางสมาธิเพชรเนื้อทองคำ ขนาดหน้าตักกว้างห้านิ้วครึ่ง เพื่อสวมครอบพระทองคำองค์นี้ไว้อีกชั้นหนึ่ง และเรียกนามพระพุทธรูปทั้งสองรวมกันนั้นว่า พระนิรันตราย โดยโปรดให้หล่อเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์อีกองค์หนึ่งไว้ด้วย
นี่คือเป็นนี่คือพระองค์เดียวที่ทรงสร้างครอบแล้วก็มีมีชื่อเดียวกันทั้งสององค์จำกัดเฉพาะในประเทศก่อนน่าจะเป็นองค์เดียว คือครอบทั้งพระองค์เดิมที่เป็นพระเก่าสมัยทวารวดี แล้วก็ด้านนอกก็จะเป็นพระองค์ใหม่ซึ่งเป็นพุทธศิลป์แบบรัชกาลที่สี่
และนั่นแหละครับที่มาที่ไปของพระนิรันตราย ซึ่งล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ได้พระราชทานนามเอาไว้ ซึ่งมีความหมายว่าปราศจากอันตรายนะครับ และอีกหนึ่งใจความสำคัญนะครับ นั่นก็คือเรื่องของพุทธศิลป์ของพระพุทธรูป ที่ล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ได้ทรงคิดค้นและออกแบบเองนั้น ก็จะมีการประยุกต์ให้มีความเหมือนมนุษย์จริงๆมากขึ้น ซึ่งการประยุกต์ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นอิทธิพลของศิลปะตะวันตกที่แผ่ขยายเข้ามาในประเทศสยามในเวลานั้น และนี่ก็คืออีกหนึ่งพระอัจฉริยภาพของล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ครับ
ด้านพระเศียรนั้นก็จะไม่มีพระอุสนีสะก็คือพระเมาลีพูดง่ายๆก็คือมวยผมของพระพุทธรูป เมื่อพระพุทธรูปไม่มีมวยผมนั้นก็มีพระเศียรโล้นปกติแต่ว่าเราจะทราบได้อย่างไรว่าเป็นพระพุทธเจ้า ท่านก็ทรงทำเป็นพระเกศมาลาก็คือยอดแหลมๆขึ้นไปให้ทราบว่านี่คือพระพุทธเจ้า จีวรนั้นเนี่ยโบราณท่านจะทำจีวรพระให้เป็นแบบเรียบๆแต่ว่าพระองค์ ทรงนิยมความสมจริงมองว่าจีวรนั้นจะต้องมีความยับเป็นริ้ว สมจริงกับการม้วนจีวรนั่นเอง พระจะเป็นพระปางสมาธินั่งนั่งขัดสมาธิสองชั้นก็คือขัดสมาธิเพชรตัวฐานที่อยู่ด้านล่างสุดเนี่ยจะทำเป็นรูปปากเป็นรูปศีรษะวัวหรือโคซึ่งพระองค์ทรงสื่อถึง พระนามของพระพุทธเจ้าก็คือโคตมะ ความพิเศษของพระนิรันตรายในพระบรมมหาราชวังนั้นคือ จะสามารถ มี น้ำไหลออกจากปากโคได้ถ้าหากว่าเราส่งน้ำพระ
พระพุทธรูปในพุทธศิลป์ตามแนวพระราชดำริของล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ที่พระองค์ได้ริเริ่มไว้ได้แก่พระสัมมพุทธสิริวัดโสมนัสวิหาร พระพุทธอังคีรสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามที่หล่อขึ้นในช่วงรัชกาลที่สี่ถึงต้นรัชกาลที่ห้า ก่อนการขึ้นครองราชย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ทรงออกผนวดยาวนานถึง ยี่สิบเจ็ด ปี เป็น ยี่สิบเจ็ด ปีที่ทรงคร่ำเคร่งร่ำเรียนวิชาแขนงต่างๆอย่างลึกซึ้งสั่งสมประสบการณ์วิชาความรู้ต่างๆเพื่อบทบาทสำคัญในภายภาคหน้าในการนำพาสยามให้รอดปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆ
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยแม้ว่าจะเป็นเจ้านายชั้นสูงมาผนวดก็ตามทีทรงมีพระราชจริยวัตรเหมือนกับพระภิกษุทั่วไป ในส่วนของประชาชนทั่วไปนี้เนี่ยสามารถเข้าถึงพระองค์ได้เพราะว่าเสด็จบิณฑบาตเป็นปกติหน้าออกพรรษา ก็เสด็จจาริกไปตามหัวเมืองต่างๆไปนมัสการปูชนียสถานปูชนียวัตถุสำคัญสำคัญทั่วประเทศ เกือบจะทั่วประเทศด้วยแล้วแต่ละที่ก็คือเสด็จด้วยพระบาทเปล่า ดังนั้นเนี่ยก็จะทรงมองเห็น สภาพความเป็นอยู่สภาพชีวิตของประชาชนแทบจะเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกเลยด้วยซ้ำไปที่ได้มองเห็นสภาพชีวิตความเป็นอยู่ทุกสุขของประชาชนอย่างใกล้ชิดแล้วก็ทรงคลุกคลีอยู่เป็นประจำ เมื่อทรงพระผนวดอยู่นั้นเนี่ยก็ทรงศึกษาพระพระธรรมวินัยศึกษาพระไตรปิฎกได้อย่างลึกซึ้งแตกฉานดังนั้นเนี่ยจึงทรงทราบความว่าพระพุทธศาสนาในบ้านเราเนี่ยมีความเสื่อมโทรมมาตั้งแต่สมัย กรุงศรีอยุธยาแตก จึงทรงฟื้นฟูการปฏิบัติของพระโดยพระองค์ทรงเป็นผู้นำในการฟื้นฟูการปฏิบัตินั้นแล้วก็มีผู้ศรัทธาเลื่อมใสมาฝากตัวเป็นเป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระองค์ แล้วกลุ่มที่ ปฏิบัติพระพุทธศาสนาปฏิบัติพระธรรมวินัยให้มั่นคงเข้มข้นนั้น ก็เรียกตัวเองว่าคณะธรรมยุต
ธรรมยุตนิกายได้เจริญรุ่งเรืองแพร่หลายไปตามพระประสงค์มีการสร้างวัดวาอารามแก่พระสงฆ์ฝ่ายคณะธรรมยุตนิกายมากขึ้นหลายพระอาราม ปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยสิบเอ็ด จึงพระกรุณาโปรดให้ช่างหล่อพระพุทธรูปพิมพ์เดียวกับพระนิรันตรายองค์นอก หล่อด้วยทองเหลืองแล้วกะไหล่ทองคำ มีซุ้มเรือนแก้วอยู่เบื้องหลัง จำนวนทั้งหมด สิบแปด องค์ ซึ่งเท่ากับจำนวนปีที่ได้ดำรงสิริราชสมบัติในขณะนั้น เพื่อพระราชทานให้กับวัดต่างๆในสังกัดธรรมยุตนิกาย และทรงมีพระราชดำริว่า จะทรงหล่อพระพุทธรูปแบบนี้ขึ้นอีกปีละองค์ ในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาทุกปีไป และได้ทรงถวายพระนามพระพุทธรูปทั้งเก่าใหม่ที่โปรดให้หล่อขึ้นว่า พระนิรันตรายทุกองค์
ก็จะมีลักษณะแตกต่างกันกับพระนิรันตรายที่อยู่ภายในพระบรมมหาราชวัง ซุ้มเรือนโพนั้นเนี่ยจะ มีอักษร ขอมภาษาบาลีสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าเก้าบทตั้งแต่อรหังไปจนถึงภควาที่เราสวดกันอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาวิชชาจรณสัมปันโนและจบที่ภควา นอกจากนี้เนี่ยบนยอดซุ้มเรือนโพนั้นเนี่ยก็จะทำเป็นตราพระมหาพิชัยมงกุฎซึ่งเป็น พระนามเดิมของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นก็คือเจ้าฟ้ามงกุฎ นัยสำคัญของปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด คือเป็นปีสุดท้ายของรัชกาลที่สี่ เพราะว่าเมื่อ ต่อมาเนี่ยเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสุริยุปราคาที่ว่ากอก็ทรงติด ประชวรด้วยไข้มาลาเรียแล้วก็เสด็จสวรรคตในในปีนั้นนั่นเองดังนั้นเนี่ย เมื่อสร้างพระนิรันตรายเสร็จปุ๊บ ปรากฏว่า ยังไม่ทันได้ ทำการกระไหล่ทองแล้วก็ยังไม่ได้พระราชทานให้กับวัดคณะธรรมยุตตามที่ทรงพระราชดำริไว้ ดังนั้นปีต่อมาก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชโอรสซึ่งครองราชสมบัติต่อจากพระองค์ท่านจึงสนองแนวพระราชดำริด้วยการกระไหล่ทองแล้วก็พระราชทานให้กับวัดของธรรมยุตทั้งหมดสิบแปดวัด แต่ว่าวัดบวรนิเวศวิหารนี้จะเป็นพระองค์ที่สองและปัจจุบัน เก็บรักษาประดิษฐานไว้อยู่ที่ อาคารพิพิธภัณฑ์วัดบวรนิเวศวิหารอาคารภปรซึ่งจะเปิดให้พุทธศาสนิกชนเข้า สักการะบูชาทุกๆวันเสาร์และอาทิตย์เวลา เก้าโมง เก้านาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาคือ ห้าโมงเย็น
ท่านผู้ชมครับ พระนิรันตรายนั้นเป็นพระสำคัญที่มีความเกี่ยวเนื่องกับพระราชประวัติของล้นเกล้ารัชกาลที่สี่เป็นอย่างมากนะครับ เพราะพระนิรันตรายนั้นเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิประจำวันพฤหัส ซึ่งก็เป็นวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระนามนิรันตรายก็หมายความว่าปราศจากพยันอันตรายทั้งปวง ซึ่งเป็นพระนามที่เป็นมงคลเป็นอย่างยิ่งนะครับ ปัจจุบันนี้พระนิรันตรายองค์ดั้งเดิมตั้งแต่สมัยทวาราวดีนั้นก็ประดิษฐานอยู่ที่หอสุลาลัยพิมานหมู่พระมหามณเฑียรพระบรมมหาราชวังนะครับแต่จะถูกอัญเชิญออกมาก็ในพระบรมราชพิธีสำคัญสำคัญเท่านั้นและในปัจจุบันนี้นะครับก็มีการสร้างพระนิรันตรายจำลองขึ้นมากมายตามวัดต่างๆนะครับซึ่งเชื่อกันว่าหากท่านผู้ชมได้กราบสักการะหรือได้มีไว้บูชาแล้วก็จะรอดพ้นแคล้วคลาดจากอุปสรรคทั้งปวงและปราศจากอันตรายทั้งปวงครับ แผ่นดินรัตนโกสินทร์ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นับได้ว่าเป็นห้วงเวลาการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ทรงปฏิรูปสยามทั้งด้านการเมืองการปกครองการศาสนาและวิทยาศาสตร์ มีการเปิดรับวิทยาการสมัยใหม่จากชาติตะวันตกในขณะเดียวกัน ก็ปรับปรุงธรรมเนียมจารีตตั้งแต่เดิมตั้งแต่โบราณให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น หลายสิ่งหลายอย่างที่ทรงริเริ่มก็ได้ส่งผลสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน พระอัจฉริยภาพในด้านวิทยาศาสตร์ของพระองค์ได้ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักวิทยาศาสตร์ไทยให้มุ่งมั่นพัฒนาองค์ความรู้และนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อพัฒนาสังคมไปสู่ความเจริญก้าวหน้า
เราตระหนักมากเพราะว่าเราถือว่ารัชกาลที่สี่เนี่ยมีคุณูปการนะฮะกับทางสจลและก็กับประเทศของเรา แล้วตอนที่ท่านเป็นมหาราชแล้วเนี่ยนะฮะเรายิ่งสมควรที่จะเชิดชูเกียรติท่านให้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เพราะว่าจริงๆแล้วท่านองค์ความรู้ของท่านที่ได้เป็นมหาราชเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นที่ยอมรับกันในในระดับสากลก็คือการทำนายเรื่องสุริยคราสก็คือทางด้านดาราศาสตร์ นะทุกคนที่มาเรียนที่เนี่ยก็จะเห็นรูปอนุสาวรีย์พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนถือว่าพระจอมเกล้าเป็นสัญลักษณ์ของทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นสถาบันแห่งนี้เนี่ยก็เลยเน้นโฟกัสไปในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เน้นในเรื่องของการลงมือปฏิบัติ เพราะฉะนั้นทุกคนเวลามาอยู่ตรงจุดนี้ทุกคนเนี่ยมีพลังกายพลังใจแล้วก็จะมุ่งมั่นนะฮะในการทำสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะให้เหมาะสมกับที่เราได้มีพระนามของพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะนี่คือความภาคภูมิใจนะฮะของศิษย์เก่า และผมก็เชื่อมั่นว่าทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันและบุคลากรทุกคนเนี่ยภาคภูมิใจที่เราได้ใช้ชื่อสถาบันว่าพระจอมเกล้า
และเนื่องในโอกาสวาระสำคัญครบรอบ หกสิบห้า ปี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ทางสถาบันได้มีโครงการปรับปรุงอาคารนวัตกรรมเฉลิมพระเกียรติ ลานอุทยานพระจอมเกล้าและภูมิทัศน์โดยรอบ รวมถึงการจัดสร้างองค์พระนิรันตรายจำลอง เพื่อประดิษฐานณอาคารนวัตกรรมเฉลิมพระเกียรติ และหอพระราชประวัติรัชกาลที่สี่ ในวาระอันเป็นมงคลนี้ด้วยครับ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหานะครับ ตอนนี้เนี่ย เราก้าวเข้าสู่ หกสิบห้า ปีสจลแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในวาระ หกสิบห้า ปีสจลเนี่ยทางสถาบันนะฮะก็อยากจะทำอะไรนะฮะเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญ เราก็เลยคิดกันว่า หกสิบห้า ปีแห่งสจลเนี่ยเราก็ร่วมรำลึกถึงนะฮะพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะเราก็ดูว่าอาคารนะฮะที่เรามีอาคารนวัตกรรมอยู่แล้วเนี่ยเราก็เลยทำเป็นโครงการปรับปรุงนะฮะอาคารนวัตกรรมเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเวลาปรับปรุงแล้วเนี่ยมันประกอบไปด้วย สี่ โครงการนะฮะตั้งแต่ในเรื่องของอาคารที่เราเรียกว่าเป็นอาคารที่เป็นประวัติของสจลนะครับอันนั้นมีอยู่แล้วนะครับก็ไปทำให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะฮะส่วนที่สองก็จะพูดถึงว่าเป็นหอเทิดพระเกียรติ ของรัชกาลที่สี่ดึงเอาองค์ความรู้ทั้งหมดที่มีทางด้านดาราศาสตร์และโหราศาสตร์ซึ่งท่านมีความเชี่ยวชาญแล้วเนี่ยก็เป็นการเทิดพระเกียรติโดยเน้นนะฮะเรื่องราวทางด้านนั้นก็เป็นหอเทิดพระเกียรติทางด้านดาราศาสตร์นะฮะส่วนที่สามก็คือลานพระจอมเมื่อเราพูดถึงเทิดเทิดพระเกียรติรัชกาลที่สี่แล้วเราก็ทำลานพระจอมนะฮะลานซึ่งอยู่หน้านะฮะพระจอมเกล้าที่เรามีอนุสาวรีย์อยู่แล้วเนี่ยลานตรงนั้นเราปรับเป็นลานเรียนรู้ทางด้านดาราศาสตร์แล้วก็มันจะเป็นที่รำลึกนะฮะถึงวันนะฮะที่ว่ากอนะฮะที่ท่านเสด็จไปนะดูเรื่องสุริยุปราคานะฮะเรื่องสุดท้ายก็คือเรามีหอพระอยู่ที่อาคารเรือนไทยนะฮะเราก็เราก็ต้องการที่จะสร้างพระนิรันตรายซึ่งก็เกี่ยวกับพระองค์ท่าน
และการจัดสร้างพระนิรันตรายจำลองในครั้งนี้สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับซึ่งก็ขึ้นชื่อเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆอยู่แล้วครั้งนี้นะครับได้ระดมสรรพกำลังและเทคโนโลยีในการทำด้วยเทคโนโลยี พี วี ดี Vacuum Coating นั่นก็คือการเคลือบพระพุทธรูปด้วยทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ จึงจะทำให้พระนิรันตรายจำลองที่ เอฟ ซี ทุกท่านได้บริจาคสมทบทุนมานั้นจะมีความสวยงามแวววาว เหลืองอร่ามตลอดไปไม่มีหมองนะครับเพราะเปรียบเสมือนกับพระนิรันตรายจำลองนี้เป็นพระทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ
สจลเนี่ยก็ใช้นะฮะอาจารย์นะฮะซึ่งเป็นอาจารย์สถาปัตย์เป็นอาจารย์วิจิตรศิลป์นะฮะที่เขาดูแลเรื่องพุทธลักษณะให้มีความเหมือนที่สุดนะฮะกับองค์จริงของพระนิรันตรายนะฮะแล้วก็ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เรามั่นใจว่าพระนิรันตรายขนาด สี่สิบ นิ้วที่จะประดิษฐานที่อาคารเรือนไทยของเราเนี่ยน่าจะเป็นพระนิรันตรายที่ผมว่าสวยที่สุดก็ว่าได้นะ ขณะนี้นะฮะก็คือการทำพิธีเราทำพิธีหล่อองค์พระเนี่ยก็ได้รับความเมตตานะฮะจากท่านเจ้าอาวาสนะฮะวัดบวรกับทีมวัดบวรนะฮะแล้วก็ ทางท่านมหาราชครูพิธีพราหมณ์เนี่ยถือว่าเป็นพิธีที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะฮะทางวัดบวรก็บอกให้จัดพิธีเต็มที่สุดนะฮะเราก็ได้ดำเนินการจัดกันที่ลานพระจอมนะครับองค์ตอนนี้องค์เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ส่งไปที่โรงหล่อเพื่อจะตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับก็คาดว่าทั้งหมดเนี่ยก็จะเสร็จประมาณเดือนมกรานะฮะส่วนองค์เล็กๆก็ได้เริ่มนะฮะเริ่มมีการหล่อและได้มีการทำแล้วแล้วกำหนดการเนี่ยก็คือสามสิบมกราจะเอาทั้งองค์เล็กและองค์ใหญ่ไปทำพิธีพุทธาภิเษกที่ในโบสถ์วัดบวร ซึ่งนัดกับทางท่านเจ้าอาวาสท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่าเดี๋ยวจะเชิญสมเด็จกับพระเกจิทั้งหมดเนี่ยมาช่วยกัน
การจัดสร้างพระนิรันตรายจำลองในครั้งนี้ก็จะทำออกมาในสี่รูปแบบด้วยกัน เพื่อเป็นที่ระลึกสำหรับผู้ที่ร่วมสมทบทุนโครงการ ขนาดหน้าตัก ห้าจุดเก้า นิ้ว เคลือบผิว พี วี ดี ทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ บริจาค หกหมื่น บาท ขนาดหน้าตัก สี่ นิ้ว เคลือบผิว พี วี ดี ทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ บริจาค สี่หมื่น บาท ขนาดหน้าตัก สี่ นิ้ว เนื้อทองเหลืองขัดมัน บริจาค สองหมื่น บาท เหรียญพระนิรันตรายขนาด สามจุดห้า คูณ สอง เซนติเมตร มีเนื้อนวโลหะ เนื้อทองเหลือง และเนื้อทองแดง บริจาค สองพัน บาท ผู้ที่สนใจร่วมสมทบทุนโครงการปรับปรุงอาคารนวัตกรรมเฉลิมพระเกียรติ ลานอุทยานพระจอมเกล้า และภูมิทัศน์โดยรอบ สามารถติดตามรายละเอียดสั่งจองและเลือกเลขมงคลได้ที่ เว็บไซต์ donation dot k m i t l dot a c dot t h หรือสมทบทุนได้ที่ธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี หก เก้า สาม ศูนย์ หก หก ศูนย์ สอง หก สี่ ชื่อบัญชีโครงการปรับปรุงอาคารนวัตกรรมเฉลิมพระเกียรติ ลานอุทยานพระจอมเกล้า และภูมิทัศน์โดยรอบ ถือว่าปีนี้เป็นปีที่สำคัญจริงๆนะครับ เพราะนอกจากจะครบรอบ หกสิบห้า ปีของสถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังแล้ว ยังเป็นวโรกาสอภิลักขิตสมัย สองร้อย ปี วชิรญาณภิกขุ เป็นการครบรอบ สองร้อย ปีที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ สี่ ทรงพระผนวดนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาร่วมบริจาคสมทบทุนในครั้งนี้ เพราะการมีพระนิรันตรายไว้บูชานั้นเชื่อกันว่า จะทำให้พวกเราทุกคนนะครับ ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทุกสิ่งทั้งปวงครับ ใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี หนุ่มคงกระพัน official ทุกท่านนะครับ มีความสุขสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา และขออนุโมทนาบุญกุศลครั้งใหญ่นี้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ สวัสดีครับ